พูดถึงเรื่องงานมันก็มีงานหลายประเภทนะคะ งานสวนงานนอกบ้านงานในบ้านงานครัว สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในแต่ละวันก็คือเรื่องกินถัดลงมาที่ทำจนเคยชินนะคะ นั่นก็คืองานบ้านงานครัว ก็มานัวเอากับที่ฉันนี่แหละจ้า
Okay.
ฉันคนเดียวทำกันให้หุ่นเพรียวกันไปเลยนะงานนี้ ก็เรียกได้ว่าสิ่งที่นอกเหนือจากการกินชาเขียวก็คือเหลียวมาที่งานบ้านนี่แหละจ้ะ บวกบวกลบลบแล้วป้าก็รับจบไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นปัดกวาดเช็ดถูอยู่ที่หนูคนเดียว อ้าว ไม่ต้องไปเหลียวมองให้ใครช่วย งานง่ายๆแบบปอกกล้วยก็อวยเอาไปคนเดียวเลยเนาะ หนูแอบสงสัยป้าไม่ใส่ใจให้ลุงมาช่วย โอ้โห อยากจะบอกด้วยนะคะว่าเอาลุงมาช่วย จะอวยให้งานลดลง หรือจะชงให้งานมันเพิ่มเติมคือต่างคนต่างทำหน้าที่จะดีกว่านะลูกสาว คำว่าบ้านมันไม่เกี่ยวว่ามันจะหลังเล็กหรือหลังใหญ่ แต่บ้านคือสถานที่ที่ทำให้อยู่แล้วมีความสบายกายสบายใจ จะอยู่ที่ไหนมันก็ไม่สุขใจเท่าอยู่บ้านของเรา ไปทุกคนเย็นนี้เรากลับบ้านกันจ้า